ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟังไปเถอะ ซีรีส์นิวเคลียร์คืออะไร อี พี เจ็ด ตอน นิวเคลียร์กับสงคราม ระเบิดปรมาณู เมื่อพูดถึงคำว่านิวเคลียร์ในบริบทของสงคราม ภาพที่ผุดขึ้นมาในหัวของหลายคน มักจะเป็นเห็ดควันขนาดมหึมา เสียงระเบิดที่กึกก้องจนพื้นโลกสั่นสะเทือน และเมืองทั้งเมืองที่หายวับไปในพริบตา ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงระเบิดปรมาณู อาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา และเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความสามารถในการทำลายล้าง ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นซ้ำสอง เรื่องนี้เริ่มต้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ยุคที่การแข่งขันทางวิทยาศาสตร์และการทหารดำเนินไปอย่างเข้มข้น ในปี หนึ่งเก้าสี่สอง สหรัฐอเมริกาเริ่มโครงการลับสุดยอดที่มีชื่อว่า Project Manhattan โดยระดมนักวิทยาศาสตร์หัวกะทิจากทั่วโลก รวมถึงชื่อที่คุ้นหูอย่างออปเพนไฮเมอร์และไอน์สไตน์ ผู้แม้จะไม่ได้ลงมือพัฒนา แต่ก็มีบทบาทในการกระตุ้นให้รัฐบาลสหรัฐ เร่งพัฒนาอาวุธชนิดนี้ โครงการนี้มีจุดมุ่งหมายเดียว คือสร้างอาวุธนิวเคลียร์ก่อนที่ฝ่ายอักษะอย่างเยอรมนีจะทำได้สำเร็จ และในที่สุด ความพยายามก็สำเร็จผล เมื่อสหรัฐสามารถผลิตระเบิดปรมาณูลูกแรกของโลกได้สำเร็จ และทำการทดสอบในทะเลทรายนิวเม็กซิโก ภายใต้ชื่อรหัสว่า Trinity การทดสอบนั้นไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นว่าพลังงานที่เคยอยู่ในระดับทฤษฎีสามารถกลายเป็นจริงได้ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงอานุภาพที่แทบเกินจินตนาการ หลังจากนั้นไม่นานวันที่ หก สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ระเบิดปรมาณูลูกแรกถูกทิ้งลงที่เมืองฮิโรชิมา ประเทศญี่ปุ่น ภายใต้ชื่อเล่นว่า Little Boy ใช้ยูเรเนียมเป็นเชื้อเพลิง ภายในเวลาไม่กี่วินาที เมืองทั้งเมืองถูกเปลวเพลิงเผาผลาญตลอดแนว ศูนย์กลางของแรงระเบิดมีอุณหภูมิสูงกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ ร่างของผู้คนหลายหมื่นหายไปทันทีโดยไม่มีร่องรอย ทิ้งไว้เพียงเงาบนพื้นคอนกรีต ส่วนคนที่อยู่ห่างออกไป แต่ยังอยู่ในรัศมีของรังสี ต้องเผชิญกับบาดแผล รังสี และผลกระทบระยะยาวที่ติดตามพวกเขาไปทั้งชีวิต และเพียงสามวันถัดมา ระเบิดลูกที่สองถูกทิ้งลงที่เมืองนางาซากิ ใช้เชื้อเพลิงแบบพลูโตเนียม มีชื่อว่า แฟตแมน แม้จะมีขนาดและพลังงานต่างจากลูกแรก แต่ผลลัพธ์ก็ยังโหดร้ายไม่แพ้กัน มีผู้เสียชีวิตในทันที และอีกหลายหมื่นคนต้องทนทุกข์ทรมานจากผลของรังสีในระยะยาว เหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไข แต่ในขณะเดียวกัน มันคือจุดเริ่มต้นของสงครามรูปแบบใหม่ สงครามเย็นที่ใช้ระเบิดนิวเคลียร์เป็นเครื่องมือทางการเมือง ระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต โลกเข้าสู่ยุคแห่งการข่มขู่ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ การแข่งขันสะสมหัวรบจำนวนมหาศาล และการทดสอบระเบิดใต้ดิน ใต้น้ำและในอวกาศ อาวุธนิวเคลียร์กลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ แต่ก็เป็นฝันร้ายของประชาชนทั่วโลก ที่รู้ว่าโลกอาจล่มสลายได้ด้วยการกดปุ่มเพียงครั้งเดียว แม้จะไม่เคยมีการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ในสงครามอีกเลยหลังจากนางาซากิ แต่ความกลัวและความหวาดระแวงก็ยังคงอยู่ และในช่วงเวลานั้นมีกลุ่มเคลื่อนไหว นักวิทยาศาสตร์ และองค์กรระดับนานาชาติเกิดขึ้นมากมาย เพื่อเรียกร้องให้ยุติการทดลอง ยุติการสะสม และลดจำนวนหัวรบให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีการจัดทำสนธิสัญญาห้ามทดลองอาวุธนิวเคลียร์ในอากาศและในน้ำ สนธิสัญญาไม่แพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ หรือที่เรียกว่า เอ็น พี ที ซึ่งมีเป้าหมายหลักคือป้องกันไม่ให้ประเทศอื่นๆ นำเทคโนโลยีนิวเคลียร์ไปใช้ในทางการทหาร และส่งเสริมให้ใช้ในทางสันติ อย่างเช่นพลังงานและการแพทย์ ถึงวันนี้ยังคงมีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในครอบครองของหลายประเทศ และยังคงมีความตึงเครียดในบางภูมิภาคของโลก ที่นิวเคลียร์ถูกใช้เป็นหมากตัวสำคัญบนกระดานการเมืองโลก แต่เหตุการณ์ในอดีตยังคงเป็นบทเรียนที่เตือนใจว่า ความรู้และเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ หากปราศจากสติและมนุษยธรรม อาจกลายเป็นภัยร้ายที่สุดที่มนุษย์เคยเผชิญ ระเบิดปรมาณูไม่ใช่แค่เครื่องจักรแห่งความตาย แต่เป็นกระจกที่สะท้อนความกลัว ความทะเยอทะยาน และความหวังของมนุษย์ในยุคสมัยแห่งความไม่แน่นอน บางคนอาจมองว่ามันคือจุดสิ้นสุดของศีลธรรมทางวิทยาศาสตร์ แต่บางคนก็เชื่อว่ามันคือเหตุผลที่มนุษย์จะต้องไม่หยุดตั้งคำถามกับทุกเทคโนโลยีที่ตนเองสร้างขึ้น และใช้มันด้วยความรับผิดชอบอย่างสูงที่สุด อย่าลืมติดตามตอนต่อไปในซีรีส์นิวเคลียร์คืออะไร ตอนที่ แปด ที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงข้อถกเถียงเรื่องความปลอดภัย และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม พลังงานนิวเคลียร์ดีจริงหรือแค่ดูดีในเชิงทฤษฎี แล้วเราจะวางใจได้แค่ไหนกับพลังงานที่มนุษย์ยังควบคุมได้ไม่สมบูรณ์